เริ่มตั้งแต่ความยากจนอ่ะมันเป็นความยากจนเชิงพรรณนา มันขึ้นอยู่ว่าใครจะกำหนดวาทกรรมไหน และทุกๆวาทกรรมก็จะมีคนที่หลุดออกจากนิยามนั้นเสมอ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นลูกค้าของพม.เพียงแค่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ คุณยายได้บัตรสวัสดิการอยู่แล้ว เพราะแกไม่มีที่ดิน แกไม่มีเงินเดือน แต่ว่าเป็นลูกค้าพม.ไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าลูกแกคนหนึ่งเป็นด็อกเตอร์ เป็นศาสตราจารย์จนไม่จริง ก็ไม่ใช่ลูกค้าพม.เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกวาทกรรมมันจึงมีคนที่หลุดออกจากการจัดสวัสดิการนั้นๆเสมอ
แสดงว่ามันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละกระทรวงทำงานภายใต้ คำจำกัดความแบบไหน
ระเบียบอะไร ปัญหาของประเทศก็คือเราควรที่จะมากำหนดนิยามอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันตรงกัน แล้วมันไปด้วยกันทั้งทุกกระทรวงได้ไหม วันนี้ฐานข้อมูลของ ที พี แมป ค่ะ มันถูกแตกออกไปเป็น ยี่สิบ ฐานค่ะ ทุกคนเอา ที พี แมป สิบสี่ ล้านคนไป มหาดไทยบอกว่าคนเปราะบางคือ สี่จุดหนึ่ง ล้าน พม.เอา สี่จุดหนึ่ง ล้านนั้นไปเยี่ยมบ้านสอบสภาพข้อเท็จจริงใหม่ระดับพื้นที่ แล้วเราทำระบบฐานข้อมูลกลางขึ้นมาชื่อว่า เอ็ม เอส โอ Logbook วันนี้คือฐานข้อมูลที่น่าจะดีที่สุดฐานหนึ่งของประเทศ มันสามารถบอกได้เลยว่าคนมีความเปราะบางเนี่ยระดับไหนนะคะ ดูเราดูที่รายได้ไม่ต่ำกว่าแสน ดูคนที่มีภาวะพึ่งพิงที่อยู่อาศัยมั่นคงหรือไม่ การทำข้อมูลพวกนี้เนี่ยเราบันทึกข้อมูลไปรายครัวเรือนปัจจุบันเนี้ยจาก สี่จุดหนึ่ง ล้านครัวเรือนที่มหาดไทยพูดแต่วันนี้มาเป็น แปดแสน เห็นไหมคะ ตัวเลขน่าตกใจไหมคะ มหาดไทยบอก แปดแสน พม.บอกว่าวันนี้เราตรวจสอบได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน แต่ก็ไม่รู้จะเป็นคนเดียวกันอีกด้วยไหมนะ แต่ ที พี แมป ให้มาก็ไม่ใช่ลูกค้าเราทั้งหมดนะ มีการหามาใหม่อีกเห็นไหมคะ ดังนั้นปัญหาของประเทศไทย หนึ่ง คือนิยาม สอง ก็คือข้อมูลมันไม่พุ่งเป้า ข้อมูลมันไม่เป็นฐานเดียวกัน แล้วคราวนี้เราใช้จ่ายเงินงบประมาณลงไปเนี่ยนะคะ ก็คือต่างคนต่างใช้จ่าย แล้วมันไปโซฟที่ตัว target เดียวกันไหม อันนี้มันเป็นเรื่องที่ที่ที่สำนักงบประมาณก็พยายามท้วงติงเรา แต่ว่าเนื่องจากว่า target มันมันมันข้อมูลมันไม่ตรงกันอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่วันนี้กระทรวงทำก็คือกระทรวงพมเนี่ย ลงนามไปเมื่อ เดือนมิถุนายนนะคะ บูรณาการ ยี่สิบเก้า หน่วยงาน สิบห้า กระทรวงกับกับองค์กรต่างๆ ในการเอาฐานข้อมูลผู้สูงอายุ คนพิการ แล้วก็ครัวเรือนเปราะบาง มาให้เป็นฐานเดียวกันนะคะ โดยมี บี ดี ไอ มี ดี จี เอ มาช่วยในการที่จะทำระบบฐานข้อมูลนี้ และพม.จะเป็นเจ้าภาพ อันนี้ก็จะเป็นมิตรโอกาสที่ดีที่ที่ที่เราจะแก้วิกฤตตรงนี้ได้ แล้ววันนี้ก็เชิญชวนว่าในหน้าเว็บไซต์ของกระทรวงนะคะ เราสามารถเข้าไปดูฐานข้อมูลที่ชื่อว่า เอ็ม เอส โอ Logbook ในฐานข้อมูล เอ็ม เอส โอ Logbook เนี่ยสามารถเจาะไปจนถึงระดับหมู่บ้านได้ และถ้าสมมุติว่าท่านขอข้อมูลมาที่พม.นะคะ ที่ป้องกันเรื่องพรบคอมพิวเตอร์เรื่องความเป็นส่วนบุคคลเนี่ยสามารถดูไปที่รายบุคคลได้ว่า มีปัญหาในห้ามิติของ ที พี แมป นะคะ คนไหนบ้างนะคะเราสามารถรู้ว่าวันนี้มีคนพิการอยู่เจ็ดสิบเอ็ดคนนะทั่วประเทศนะคะที่ยังต้องการความช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งอยู่แสนสามมีการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะคะที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ยังเป็นปัญหาที่เราต้องดูแลอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าคนมีคนที่ประสบปัญหาความรุนแรงเท่าไหร่ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์เท่าไหร่ข้อพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวเท่าไหร่หรือจะแยกเป็นเด็กเยาวชนคนพิการนี่สามารถนี่เชิญชวนนะคะ และเรื่องนี้กระทรวงพมกำลังออกแพทเทิร์นส่งมอบให้กับอปทเรายอมรับประการหนึ่งว่ารูปแบบของการจัดสวัสดิการที่ท่านพูดมาทั้งหมดนะคะ ที่ถูกและตรงกันก็คือมันหลากหลายมาก มันไม่สามารถทำเสื้อโหลได้ประการที่สองคือรัฐเอาไม่อยู่ค่ะ และเราจัดสวัสดิการอย่างไรก็ไม่สามารถทำให้เขาก้าวข้ามความยากจนได้มีวิธีที่น่าสนใจก็คือเขาต้องจัดการตนเองและเราต้องสนับสนุน นะคะคราวนี้รัฐต้องสนับสนุนไม่พอนะคะสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้กระทรวงกำลังพยายามทำก็คือต้องใช้ทุนทางสังคมเข้ามา เพราะว่ารัฐก็เต็มไปด้วยกฎระเบียบนะคะและเงื่อนไขถ้าไม่ตรงภารกิจก็ทำไม่ได้